โอเคครับ วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบครีม In Story 8 Red นะครับ ทาไปแล้วข้างหนึ่งครับ ยุบไปข้างขวาของเรานะครับ ตรงนี้จะทาอีกข้างหนึ่งนะครับ เรามาดูกันว่า
แต่ว่าฟอนต์ต่าง
จะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนไหมครับ2 นาทีครับ เมื่อกี้ไม่ถึง2 นาทีนะครับ ประมาณ1 นาที
ๆใส่ข้อความใส่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมพูดให้อย่างแย่เลยนะครับ เพราะว่า150รายชื่อเนี่ย
ตัวนี้นะครับไม่แพ้ระคายเคืองนะครับ มีสารแอเจรีนซึ่งเป็นกลุ่มอะมิโนขนาดเล็กนะครับ ผ่านอย.มาประมาณ 150 ประเทศ ผลิตจากอเมริกา
ก็ต้องมากกว่า10อยู่แล้ว แต่ว่าผมยกตัวอย่างอย่างแย่สุดเลยครับพี่
ดูเห็นไหมครับ อีกข้างหนึ่งที่ทานะครับ ยุบไปเลยครับ อีกข้างหนึ่งที่กำลังจะทานะครับ
เพราะว่าสิ้นเดือนเนี้ยผมจะรอดูนะครับ
เริ่มนะครับ เริ่มเห็นผลแล้ว ตัวนี้นะครับใช้ต่อเนื่องกัน 3 เดือนครับ เปรียบเสมือนหายถาวรนะครับ เริ่มฟูขึ้นมาแล้วครับ เป็นไงครับ เห็นไหมครับ โอเค นี่ประมาณ1 นาที 44 วิ ยุบไปเลยครับ โอเค
ที่ได้ที่ต้องหาที่ได้ที่ต้องหาที่ว่าเราต้องควรตรวจเราต้องควรตรวจ